สวัสดีครับ เราเกมเองนะครับคลิปนี้กลับมาอยู่กันในเกม Battle Night กลางวันหลับกลางคืนลุย คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าถึงอีกหนึ่งตัวละครครับที่ผมไปแอบส่อง ผู้เล่นนะครับในโหมด PVP ครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งครับที่มีคนใช้ พอสมควรนะครับ และผมก็แอบไปส่อง skill น้องมาก็ น่าสนใจนะ ผมก็เลย เลือกเอาน้องเนี่ยมาปั้นอยู่ในทีมผมด้วยนะครับ ตัวละครนี้ก็คือน้อง Moana ครับหรือที่ผมเห็นน้องเขานั่งน่ารักน่ารักนะครับ อยู่ในเปลือกหอยก็เรียกว่าเด็กหอยนั่นเอง Moana ก็เป็นตัวละครครับที่มีความสามารถ ในการ support เพื่อนๆในทีมค่อนข้างจะดีครับ ไปดูกันที่ skill น้องกันเลย เมื่อเริ่มต้นครับในแต่ละรอบเนี้ Moana ครับจะมีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับ 2 ตัวละครด้วยกันนะครับเป็นปริมาณ 10%ของ HP สูงสุดของตัว Moana เองนะครับซึ่งไอความสามารถในการ heal เพื่อนเนี่ยไม่สามารถถูกลดประสิทธิภาพลงได้ครับ ด้วย skill พวกบาดแผลลึก หรืออะไรที่มันมีการลดความสามารถในการ heal นะ อันนี้จะไม่สามารถลดความสามารถของ heal นี้ได้ครับ heal 10%ยังไงก็ 10%อย่างนั้น และตัว Moana เองครับก็จะรับเกราะครับชื่อว่าชุบเปลือกเหล็กเนี่ยให้กับตัวเองนะครับก็จะเพิ่มคุ้มกัน damage 25%ครับ และถ้าหากตัว Moana ครับโดนโจมตีครับและ damage เนี่ยมันเกิน 30%ของ Max HP ของตัว Moana เมื่อไหร่นะครับ ไอความสามารถเกราะนี้ครับก็จะถูกลบล้างออกไปครับหรือเรียกเกราะแตกนั่นเอง อันนี้จะเป็น skill ใช้งานเมื่อหลอดพลังงานเต็มนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีครับสร้าง damage 50%ให้แก่ศัตรูที่อยู่ในแถวหลังนะครับ 3 ครั้งครับ แล้วก็มีความสามารถหนึ่งพ่วงมาด้วยนั่นคือลบข้อห้ามภูมิคุ้มกัน damage จาก unit เพื่อนทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเจอนะ แต่มีก็ดีกว่าไม่มีเนาะ และก็จะใช้ความสามารถที่มีชื่อว่าโล่มหาสมุทรครับ ซึ่งไอ้โล่มหาสมุทรเนี้ยการทำงานของโล่มหาสมุทรเนี้ยจะไม่สามารถถูกลดประสิทธิภาพได้ด้วย skill ใดๆนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม ภูมิคุ้มกัน damage โดยตรงให้แก่ unit 20%ซึ่งไอ้โล่ตัวนี้ครับมันจะแตกเหมือนกับโล่ของตัว Moana อันก่อนหน้านี้ครับไอ้โล่ชุบเหล็กนะครับ คือถ้าโดน damage เกิน 30% ของ Max HP เนี่ยโล่จะถูกทำลายนะครับ อันนี้จะเป็น skill โจมตีปกติของตัว Moana ครับจะเป็นการโจมตีสร้าง damage 100%ให้กับศัตรู1ตัวแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ยังสุ่มสร้างโล่มหาสมุทรให้กับเพื่อนร่วมทีมเรา 1 ตัวเช่นกัน ส่วนทางเลือกครับเมื่อเรา up skill นะครับ อันนี้ก็ทางเลือกแรกก็จะเป็นการเมื่อเริ่มต้นครับในแต่ละรอบครับของการต่อสู้ หากมีศัตรูครับจำนวนของศัตรูมากกว่าเราเนี่ยทุกๆ 1 ตัวเนี่ยจะเป็นการเป็นลดอัตรา critical ของศัตรูลง 20%และ damage critical อีก 20%ครับซึ่งจะลดได้สูงสุดในเท่ากับ 5 ตัวด้วยกัน อันนี้ก็เป็นทางที่ผมเลือกนะครับ เพราะว่าผมมองว่าหากศัตรูเนี่ยเยอะกว่าเราเนี่ยแล้วเราไปลดทอนนะครับความสามารถทั้งอัตรา critical และ damage critical ลงได้ก็ทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้นครับ แต่เมื่อศัตรูจำนวนน้อยกว่าเราลงแล้วเนี่ยเราก็น่าจะไม่จำเป็นจะต้องไป ลดทั้งอัตรา critical และการโจมตี critical ของศัตรูครับเราก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ผมก็มองมาประมาณนี้ครับ ส่วนในทางเลือกที่2เนี่ยคือกลับด้านนะครับ อันแรกนี่คือเราจำนวน ศัตรูเยอะกว่าเรานะครับ อันที่2นี่คือถ้าจำนวนเราเยอะกว่าศัตรู ทุกๆ1ตัวก็จะไปลดนะครับอัตรา critical แล้วก็ damage critical 20%ของศัตรูลงนะครับ ผมก็เลือกอันแรกนะครับ เพราะคิดว่านะครับมันน่าจะมีประโยชน์กว่า สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลเสริมเช่นกันครับ โดยในรอบปัจจุบันครับสำหรับตัวละครฝั่งเราที่โดนโจมตีครั้งแรกนะครับ ถ้าโดน damage นะครับ เกิน 30% ของ Max HP สูงสุดของตัวละครนั้นเมื่อไหร่ครับ ก็จะเพิ่มคุ้มกัน damage โดยตรง 20% นะครับ ซึ่งจะอยู่จนถึงรอบนั้นๆนะครับ พอข้ามรอบนี้ไอ้ภูมิคุ้มกันนี้ก็จะหายไป ไปที่ทางเลือกครับของสกิลนี้ครับมี 2 ทางครับทางแรกก็คือเมื่อถูกโจมตีเป็น critical เนี่ยจะมีโอกาส 20% นะครับที่จะทำให้ Moana ได้รับพลังงาน 1 จุด นะครับส่วนอันที่2ในแบบที่ผมเลือกใช้ครับเมื่อเริ่มต้นของแต่ละรอบครับจะรับพลังงาน 1 จุดทันทีครับก็คือที่เลือกอันนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปลุ้นนะครับว่าจะโดน critical ถึงโดน critical ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้พลังงานหรือเปล่านะครับซึ่งไอ้พลังงานตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปใช้กับสกิลถัดไปนะ สกิลที่ใช้พลังงานครับก็คือจะใช้พลังงาน 1 จุดนะครับสร้าง damage โดยตรง 100% ให้กับ unit ศัตรูในแถวหลัง นะครับและสร้างโล่มหาสมุทรให้กับเพื่อนร่วมทีมเรา 1 ตัวนะครับอันนี้คือจะสุ่มเหมือนกัน ส่วนทางเลือกของสกิลนี้ครับมี 2 ทางครับทางแรกคือจะใช้พลังงาน 2 จุดนะครับสร้าง damage โดยตรง 100% ให้กับ unit ศัตรูในแถวหลัง และสร้างโล่มหาสมุทรให้กับเพื่อนเราเพิ่มครับจากอันแรก 1 ตัวเพิ่มอีก 2 นะครับกลายเป็น 3 นะครับส่วนทางเลือกที่2ครับจะใช้พลังงานทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับสร้าง damage โดยตรง 100% เหมือนกันครับแต่ว่าจะเพิ่มจำนวนครับเพื่อนของเราครับที่จะรับโล่ครับกลายเป็น 3 ตัวด้วยกันนะครับรวมกับสกิลเริ่มต้น 1 ตัวก็จะเป็นทั้งหมด 4 ตัวนะครับอันนี้คือจะใช้พลังงานมากขึ้น 1 จุดนะครับผมก็เลือกอันนี้นะครับพอผมเห็นว่ามันเยอะดีนะ หลักๆเลยก็คือ Moana นี่หน้าที่คือมา heal แล้วก็มาสร้างโล่ให้กับเพื่อนนะครับซึ่งจะเป็นพวกโล่ป้องกัน damage นะครับก็จะค่อนข้างมีประโยชน์มากๆครับ ในการช่วยทีมเรานั้นถึกมากยิ่งขึ้น เล่าเกมในทำคลิปนี้ครับเล่าตัวละคร Moana ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ หรือหากมีคำถามข้อเสนอแนะคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เราเก็บกันในทำคลิปนี้ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ